จตุมหาปณิธาน เวไนยมากสุดคณา ปฏิญาณขอฉุดช่วย กิเลสไม่สิ้นสุด ปฏิญาณขอขจัดตัดสิ้น ธรรมวิถีสุดประมาณ ปฏิญาณเพียรเรียนรู้ พุทธมรรคอันสูงสุด ปฏิญาณขอบรรลุ ไคจิงจี้ อูซั่งเซิ่นเซินเหวยเหมียวฝ่า ไปเชียนว่านเจียหนันเจาอี้ หวอจินเจี้ยนเหวินเต๋อโซ่ฉือ เวียนเจียอยู่ไหลเจินสืออี้ ปฐมบทสวดแห่งพุทธศาสตร์ อนุตตรวิถีอันลึกล้ำแยบยล ร้อยพันหมื่นกัปยากพานพบได้ บัดนี้ข้าได้พบได้สดับรับบำเพ็ญ ปรารถนากระจ่างชัดในแท้ตถตา ชั่นหุยเหวิน วอสีซัวเจ้าจูเอ้อเยี่ย เจียโหย่วอู่สื่อทันเชินชือ ฉงเซินโข่อี้จือสัวเซิง อีเชี่ยวอจินเจียชั่นหุย บทสำนึกขอขมา อกุศลทั้งปวงที่ข้าพเจ้าเคยก่อ ล้วนมาจากโลภ โกรธ หลง ในอนันตอดีต อันเกิดจากกายวาจาใจทั้งสิ้น บัดนี้ข้าพเจ้าขอขมากรรมสำนึกทั้งหมด ซื่อหงซื่อเวียนเหวิน จงเซิงอูเปี่ยนซื่อเวียนตู้ ฝันเหนาอูจิ้นซื่อเวียนต้วน ฝ่าเหมินอูเลี่ยงซื่อเวียนเสวีย ฝอเต้าอูซั่งซื่อเวียนเฉิง จตุมหาปณิธาน เวไนยมากสุดคณา ปฏิญาณขอฉุดช่วย กิเลสไม่สิ้นสุด ปฏิญาณขอขจัดตัดสิ้น ธรรมวิถีสุดประมาณ ปฏิญาณเพียรเรียนรู้ พุทธมรรคอันสูงสุด ปฏิญาณขอบรรลุ ข้าพเจ้า แจ้งชื่อนามสกุล สำนึกขอขมา ด้วยศรัทธาจริงแท้ จิตหนึ่งจำนง มุ่งตรงบำเพ็ญ น้อมรับการชดใช้คุณธรรม บรรเทาเหล่ามารภัยร้าย สลายหนี้กรรม ชำระจบสิ้น อดีตเคยผิดพลาด มิย้ำซ้ำสอง จิตเคยคิดร้ายอกุศล หวนคืนดีงาม ปณิธานเคยเอ่ยกล่าว ตั้งต้นใหม่ เร่งชำระ ข้อแก่งแรงใจ มุ่งในหน้าที่ สำนึกตอบแทนคุณ ทั้งชีวีมอบให้มิลวนเล